สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนมีนาคม 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตกันนะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวตุลกันนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Six of Swords Move to a better place มีการ อยากจะ move on ออกมาจากอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ อาจจะมีการ ในเรื่องของระยะห่างระยะทางนะคะ หรือว่าในเรื่องของความห่างเหิน The Emperor นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องการระยะห่างหรือต้องการเดินออกมานะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเหมือนรู้สึกว่า The Emperor นะคะ ก็คือให้พลังหรือว่าอำนาจเนี่ยกลับคืนมาสู่ตัวเองนั่นเองนะคะ เหมือนกับแบบที่ผ่านมาเราอาจจะ ทำอะไรมาเยอะแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเราก็อาจจะอยู่ในภาวะของความ เหงาความเศร้า นะคะ เราก็เลยแบบว่าโอเค อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างอะไรแบบนี้นะคะ บางทีเราก็ไม่ได้รู้ทิศทางหรอกว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเหมือนกับแบบโอเคลองเดินออกมาก่อนก็แล้วกันนะคะ The High Priestess ช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของ อารมณ์นะคะ อารมณ์ที่อาจจะมีขึ้นลงอยู่บ้างนะคะ หรือว่ามีความ หงุดหงิดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้คุณลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูนะคะ คุณจะมีในเรื่องของเซนส์นะคะ ที่คุณจะสามารถเชื่อเซนส์ของตัวเองได้นะ Two of Cups แต่ว่าคุณก็ยังมีนะคะในเรื่องของความรัก นะคะ ความรักกับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่ามันค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายนะคะ ความรักครั้งนี้นะ ก็คือถึงแม้ว่าคุณจะดูห่างออกมาเดินออกมาอะไรก็ตามนะ แต่ว่ามันมีก็ยังมีความรักครั้งนี้อยู่นะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ดูค่อนข้างสับสน อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องราวของ การอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามนะ รวมถึงความสับสนในใจของคุณด้วยก็ได้นั่นเองเนาะ ต่อไปเราไปดูว่า energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ energy เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ขอดู energy ของเขานะคะ Eight of Pentacles 8 เหรียญนะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณกับเขาห่างกันเขาคิดถึงคุณนะ แต่ว่าเขาพยายามแบบทำนู่นทำนี่ทำงานไปนะคะ เพื่อให้แบบ มีความรู้สึกว่ามันคลายในเรื่องของความเหงาความคิดถึงลงไปบ้าง เปลี่ยนโฟกัสนั่นเองนะคะ พยายามที่จะผลักเหความสนใจไปสู่สิ่งอื่นอะไรแบบนี้นะคะ The Hierophant มีใครที่ดีลอยู่กับชาวพฤษภบ้างหรือเปล่าเอ่ย Six of Cups เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ามีการโกรธทะเลาะกันห่างกันเนี่ย เขาอยากจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เขายัง ยังคิดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นี้ในแง่ดีอยู่นะคะ มากๆเลยนะ Six of Cups คิดถึงด้วยนะคะ คิดถึงมีความรู้สึกว่า อยากจะกลับมาคืนดีนะคะ อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวกับคนที่เขา มีอายุที่แตกต่างจากคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เขาอาจจะเคยเป็นคนรักเก่าหรือว่าเป็นเพื่อนเก่าในอดีตหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หรือแม้แต่เป็นคนที่คุณอาจจะ คือเขาอาจจะเชื่อว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนมี past life relationship เนาะหรือมีในเรื่องของอดีตชาติก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนั่นเอง Page of Wands ในช่วงนี้นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากเริ่มต้นให้ทุกอย่างมันดีสวยงาม แต่ว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณมีกำแพงกับเขา หรือตัวเขาเองสร้างกำแพงอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างจะ ทุกข์ทนทรหดกันมาเยอะนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันอะไรมาเยอะ แล้วมันก็มาพร้อมกับบาดแผลด้วย มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการ protect ตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเองนะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยใจนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ energy ของเขา ต่อไปเราจะไปดูนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรในช่วงนี้ สถานการณ์หลักก็อยู่ที่ 2 เหรียญนะคะ 2 เหรียญก็เป็น อะไรที่ความสัมพันธ์บอกถึงความสัมพันธ์ที่มัน ไปไปกลับกลับนะคะ หรือว่ามามาหายหายผุผุโผล่โผล่อะไรแบบเนี้ย มาหลายครั้งหลายหนเดี๋ยวคืนดีนะคะ เดี๋ยวก็เลิกราหรือว่าหายไปอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มันจะมีการเหมือนกับพยายามที่จะกลับมาหรือพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันอยู่ต่อไปได้นะคะ ทีนี้มันเป็นอะไรมันปัญหามันก็เกิดมาเยอะนะคะ The Devil นะคะ ชาวราศีมังกร 2 ไม้นะคะ แล้วก็ 3 เหรียญตรงเนี้ย มันบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเคยมีปัญหากันมาเรื่องที่มีบุคคลอื่นนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายกับความสัมพันธ์ มันทำให้เกิดปัญหา นะคะ ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเรื่องของแบบ มีมากกว่าคน2คน3คนในบางกรณีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรล่ะ ความรักที่มันดูเป็นมีปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะ บางคนเจอความรักที่มัน toxic มีความทุกข์มากกว่าความสุข มีการ ร้องไห้เสียใจนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ มีรอยคราบน้ำตาร้องไห้เสียใจเหงาอะไรอาวรณ์นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอ้างว้างนั่นเอง นะคะ คุณสองคนอาจจะมีในเรื่องของ อะไรที่มีความแตกต่างกันนะ ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าระยะทาง นะคะ มันมีในเรื่องของการที่รอคอยนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะเลือกนะคะในสิ่งที่ใช่หรือว่าที่เป็นของเรานั่นเอง4ถ้วยนะคะคุณอาจจะอยู่ในภาวะที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะมีความรู้สึกเซ็งเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบ เราแบบมีคนมายื่นข้อเสนออะไรต่างๆนะคะหรือว่าพยายามเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเนาะมันมีในเรื่องของ ความรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนั่นเองแล้วในความสัมพันธ์นี้ก็เหมือนกับมีในเรื่องของการงอนง้อแล้วก็เฉยนิ่งอะไรเงี้ยมีอยู่หนึ่งฝ่ายพยายามง้อเด็กฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยอมรับในเรื่องของการที่จะคืนดีตรงนี้นะคะมันก็เลยมีเรื่องของการนิ่งเงียบนะคะมันภาวะในช่วงตอนนี้มันเป็นเรื่องของการนิ่งเงียบแล้วก็แบบพิจารณาไตร่ตรองความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ พยายาม คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ เศร้านะคะมีความ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะแล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยนะอาจจะมีการสืบส่องเรื่องราวต่างๆด้วยนะคะเพราะว่า ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันอาจจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามานั่นเองแต่สองคนนี้ก็เหมือนกับ มีการที่จะได้มีการตกลงเจรจากันในเรื่องราวต่างๆนะคะเพียงแต่ว่า มันจะสามารถทำได้ในช่วงนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันยังดู เหมือนมีความห่างกันอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ5เหรียญคุณมีความรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวอ้างว้าง หรือว่า แม้แต่คิดว่าเราโดนทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีแล้วก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆอยู่แต่เพียงผู้เดียวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินอะไรพวกนี้ด้วยเข้ามาได้นะคะ5เหรียญตรงนี้เนาะ ทีนี้ในส่วนของตัวเขาเนี่ยนะคะตัวเขาเองเขาอาจจะคาดหวังในเรื่องของการที่จะ มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์นะคะรวมไปถึงว่าไอ้ปัญหาบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นกับปัญหาของครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะก็จะต้องบอกว่า ต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ Knight of Swords พยายามควบคุมอารมณ์นะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบเหมือนมีเรื่องทะเลาะบาดหมางนะคะหรือว่าใช้คำพูดที่รุนแรง ใส่กันอะไรแบบนี้ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าจะมีอะไรที่จะมีการ take action ในช่วงนี้นะคะมันก็อาจจะมีการที่จะได้ตกลงเจรจากันนะแต่ว่ามัน มีแนวโน้มว่าอาจจะตกลงกันไม่ได้ก็ได้นะคะเพราะว่ามีในเรื่องของ Hangman เนาะ ต้องกลับมานั่งคิดใหม่ทบทวนใหม่นะคะแล้วก็ คงจะต้องอยู่ในภาวะนิ่งเงียบกันไปสักพักหนึ่งนั่นเองนะคะในเรื่องของ สถานการณ์ตรงนี้นะคะมีใครบ้างที่อาจจะเกี่ยวข้องได้นะคะชาวกันนะคะ ชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม ต่อไปเราจะไปดูว่า ข้อความในใจของเขาคนนั้นเขาคิดยังไงนะคะ ข้อความในใจเขามีอะไร อยากบอกหรือว่ามีอะไรอยู่ในใจบ้างเอ่ย I can't think of right words to say ถ้าคุณเห็นว่าเขานิ่งเงียบ นั่นเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะคะ ในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเนาะ I feel a very strong connection with you แต่ในเรื่องของความรู้สึกเขานะคะ เขามีความรู้สึกแบบเหมือนเรามีอะไรที่เชื่อมต่อกันได้ มีในเรื่องของ soul connection อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็รู้สึกได้ถึงตรงนั้น I can't tell you I love you เขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขารักคุณนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะทำให้เขาเนี่ย แทนที่จะมาบอกคุณตรงๆ เขากลับไม่บอกกลับไม่พูดนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไร Hold me tight, don't ever let me go จริงๆ แล้วเขาไม่อยากให้คุณปล่อยมือจากเขาไปนะ เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่ง ห่างหายกันไปเลยนั่นเอง I spend many years of my life trying to prove myself เขาใช้เวลานานแล้วนะคะ ใช้เวลานานในการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะกับความรักในครั้งนี้ หรือพิสูจน์ตัวเองกับตัวตนของคุณ เขาบอกว่าเขาทำตรงนี้แล้วนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูว่า แล้วภาพ สถานการณ์นะคะ ขอภาพ โมเมนต์สำคัญของชาวตุลที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะคะ มีโมเมนต์สำคัญอะไรบ้างนะคะ ก็มีคนที่อยากจะติดต่อพูดคุยนะคะ เพราะว่า คือความสัมพันธ์เนี้ย ก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะเสียหายไปแล้วบางส่วนเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าที่มันอยู่เนี่ยมันยังเหลือเยอะใหญ่นะคะ ยังเหลือในเรื่องของ จะว่าเหลือในเรื่องของความรักไหมก็มีนะคะ มองว่าเป็นเขาเนี่ยเขาก็ยังอยากที่จะ เอาความรักมามอบให้กับคุณนะคะ หรือพยายามกับความรักครั้งนี้นะ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันค่อนข้างพังไปเยอะแล้วนะคะ คุณก็นั่งเครียดอยู่แหละ นั่งคิดถึงนั่งเศร้านั่งเครียด แต่ว่าไอ้มองย้อนกลับไปแล้วไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเสียหายเยอะมากนะคะสำหรับคุณ แต่จริงๆแล้วก็คือมันยังเหลืออยู่นะ ในความผูกพันความอะไรเงี้ยยังมีอยู่ แต่เราอาจจะมองไปว่ามันเสียไปเยอะเลยทีเดียว มันพังแล้วมันจะไปกันต่อได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราจะไปดูว่า เส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไรนะคะ เส้นทางแห่งความรักของชาวตุลในช่วงนี้กัน เป็นอย่างไร Travel Memory มีคนคิดถึงเรื่องของ การที่เคยมี การเดินทางร่วมกันนะคะ หรือว่าคิดถึงในส่วนของ ที่เคยสัญญากันในเรื่องของการที่จะเดินทางหรือมีการเดินทางกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่ามันต้องมาห่างเหินกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่หายไปนั่นก็คือเหมือนว่ามันมีความคิดถึงนะคะ ขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เหมือนอะไรที่มันหายไปในชีวิตเหมือนกัน Am I good enough มีคนถามนะคะว่าฉันดีพอหรือเปล่า ฉันดีพอกับความสัมพันธ์นี้ไหมดีพอหรือยังนะคะ ก็คงจะน้อยอกน้อยใจนะคะคิดว่าตัวเองน่าจะยังไม่ดีพอหรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่า เป็นความผิดของเธอ เธอยัง ทำ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ไม่เต็มที่อะไรแบบนี้นะคะ อีกฝ่ายก็นั่งน้อยอกน้อยใจไปนั่นเอง Goddess of Fire อันนี้ก็คือลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีต้องระงับอารมณ์นะคะ เพราะมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาธาตุไฟก็โดดเด่นนะคะ ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็โดดเด่น ทีนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่สองคนจะได้แบบกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นไปได้เหมือนกันที่ความรักครั้งนี้จะมีโอกาสได้กลับมานะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นในเร็วๆนี้หรือไม่ เพราะนี่มันเป็นในเรื่องของเส้นทางแห่งความรักครั้งนี้เนาะ แต่ว่า มันเป็นในลักษณะของ unconditional love นะคะ ต้องแบบเหมือนพยายามทำให้เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะ ให้ได้นั่นเองเนาะ ไม่งั้นเนี่ย ปัญหาในเรื่องของความคาดหวังอะไรต่างๆนานาตรงเนี้ยมันเข้ามาเป็นอุปสรรค นะคะ ความคาดหวังแล้วก็อารมณ์อีโก้อะไรแบบนั้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูคำแนะนำจาก Angel ว่า Angel อยากมาให้คำแนะนำอะไรในครั้งนี้บ้างเอ่ย Angel บอกว่า soulmate yes this is your soulmate นี่คือ soulmate ของคุณนะ chemistry คุณสองคนเคยมีเคมีที่ตรงกันมากไม่ใช่หรอ Free yourself is time to take back control of yourself นะคะ บางครั้งเราอย่าไปยึดติดหรือว่า อยู่ในกรอบ ความคิดอะไรมากมายนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหามากนักช่วงนี้นะคะ ลองปลดปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหาต่างๆนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดแก้ไปเนาะ แต่มันเหมือนคุณกับเขาเนี่ยมันมี สิ่งที่เชื่อมต่อ มีแรงดึงดูด มี soul connection นะคะ มีความเป็น soulmate กัน ก็ลองดูนะว่ามันยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้หรือเปล่านั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูข้อคิด ที่จะให้กับชาวตุลนะคะ ในช่วงนี้กันว่ามีข้อคิดอะไรบ้าง ข้อคิดสำหรับชาวตุลนะคะ ความรักในครั้งนี้ Don't blame anyone อย่าไปโทษใครใดๆเลยนะคะ ก็ทุกคนก็มีส่วนถูกผิดนะคะ พยายามแก้ไข ตรงนี้ดีกว่านะคะ อย่าไปโทษตำหนินะคะ ใครใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าคู่กรณีนะคะ หรือว่าในคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนาะ เพื่อจิตใจของเราที่จะได้สบายขึ้นด้วยนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวตุลนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์การคอมเมนต์นะคะ การติดต่อดูดวงส่วนตัว แล้วก็ติดต่อเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่สอน อ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ เข้ามาได้ที่ลิงก์ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเองนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวตุลทุกคนนะคะ คนที่เข้ามาดูทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนั่นเอง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ